ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงน้ำตกตาดม่วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งคณะเราได้ลงไปสำรวจบริเวณหน้าน้ำตกกันนะครับ ว่าสามารถกางเต็นท์บนหลังคาได้หรือไม่นะครับ โดยจะมีกางอยู่ด้านบนส่วนหนึ่งและด้านล่างส่วนหนึ่งนะครับ เนื่องจากพื้นที่ด้านล่างไม่พอนะครับ ตอนนี้ลงไปสำรวจเรียบร้อยแล้วครับจำนวน 4 คัน ซึ่งบริเวณหน้าน้ำตกนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ สังเกตน้ำใสไหลเย็นตลอดเวลาเลยนะครับ ซึ่งจุดกางเต็นท์บริเวณนี้นะครับ เป็นวิวที่ดีมากเลยนะครับ โดยจะมีเกาะดินอยู่ตรงกลางน้ำตกด้วยนะครับ ซึ่งบรรยากาศดีมากๆเลยครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะมากางเต็นท์กันแบบเร็วๆนะครับ โดยปรับ speed ความเร็วเพื่อให้ภาพดูไม่น่าเบื่อนะครับ สังเกตน้ำตกที่ไหลลงมาจากด้านบนนะครับ ไหลแรงมากนะครับ นี่ขนาดเดือนเมษายนซึ่งเป็นหน้าแล้งนะครับ ยังได้น้ำขนาดนี้นะครับ ถ้าหน้าฝนน้ำจะมากขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการกางเต็นท์กันไปเรื่อยๆนะครับ บ้านแต่ละหลังก็ทยอยกางกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ และตอนนี้เราก็ได้ทำการล้างเครื่องครัว ซึ่งประกอบด้วยโต๊ะนะครับ เพื่อที่จะจัดเตรียมสำหรับกับข้าวเย็นนี้นะครับสำหรับชาวเอเวอเรสต์แคมป์โดยเฉพาะนะครับ อันนี้เป็นภาพมุมสูงจากด้านบนน้ำตกตาดม่วนนะครับ ซึ่งจะเห็นหมู่บ้านเอเวอเรสต์แคมป์ที่สวยงามมากเลยนะครับ ตื่นมาตอนเช้านะครับในเต็นท์เอเวอเรสต์นะครับ เราจะเปิดหน้าต่างเพื่อจะดูบรรยากาศวิวโดยรอบๆนะครับ ซึ่งเมื่อเปิดหน้าต่างนะครับ เราก็จะพบกับน้ำตกตาดม่วนนะครับ ซึ่งเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามมากนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ โดยนำทีมโดยเอเวอเรสต์ไทยแลนด์นะครับ